โอเคครับ ได้ ย้ายกล้าแล้วนะครับ ลง แปลงแล้วครับ แต่รู้สึกว่ามันจะ ไม่โอเคเท่าไหร่เพราะปวดขาเหลือเกิน นะครับ ต่อไปคงต้องทำยกพื้นนะแปลงยกพื้นนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำไปก่อน นะครับ ย้ายสแลมไปฝั่งนู้นนะครับ กันแดดให้เขา จริงๆแล้วต้องแต่เช้านะครับ พอดีภารกิจเยอะ โอเคนะครับผม คะน้านี่ก็ติดแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาฝุ่นลงให้เขา เป็นแปลงอินทรีย์นะครับ ไม่มีสารเคมี มีปูนขาวแล้วก็ขี้วัว เก่านะครับที่เอามาใช้ในนี้ แล้วก็มี น้ำส้มควันไม้นะครับ ใช้เวลาผสม ไม่ได้ กะ ไม่ได้ตวงนะครับ ใช้กะเอาเลย นี่ครับ น้ำเต็มบ่อนี้ก็ เทลงเลย ชิมดู เพื่อ ดมเอา ดมกลิ่นเอานะครับ ดมกลิ่นเอานะครับ ยกพื้นสงสัยต้องทำ ร่องนี้ครับ เดี๋ยวต้องรื้อไม้ออก ปวดขา มือใหม่หัดปลูกนะครับ ปลูกผัก ปลอดสาร โอเคครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวจะทำแปลงตัวนี้ ทำแปลงตัวนี้นะครับ เพราะไอ้ ผักกาดหินมัน ยังไม่ได้ปลูกครับ ก็คงจะทำทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะ พามาดูไอ้ เศษหญ้านะครับ หมัก เอาน้ำเศษอาหารมาเนี่ย เป็นแล้วครับโอเคนะครับ ครับผม